จายออกไปนะครับ จากเวลา ผู้บริหารที่เขตห้าอยู่ครับ เดี๋ยวเขาก็จะสั่งการ
เข้ามาข้างในครับเข้ามาข้างใน
เข้ามาเลยเข้ามานะ
ผมจ่าสิบตรีสุเมธ สถาผล นักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหัวหน้าชุดดับเพลิงเทศบาลเมืองจอมพลได้นำกำลังพลและเครื่องจักรกล มีบัดนี้พร้อมแล้วครับ
ครับขอบคุณมากนะฮะ ทางเทศบาลเราได้รับแจ้งจากทางผู้บริการเขตห้าในเรื่องว่ามีแมคโครเนี่ย ขุดแล้วก็ไปโดนท่อแก๊สทำให้เกิดท่อแก๊สรั่วไหลนะฮะโดยผมได้รับประสานงานจากทางปตทเบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องกันโซนระยะปลอดภัยเนี่ยออกมาประมาณห้าร้อยเมตรไปช่วยเหลือได้ก็เอาคนเจ็บออกมาก่อนนะฮะส่วนรถดับเพลิงที่จะที่จะต้อง standby อยู่ในระยะ ระยะประมาณร้อยเมตรเนี่ยอย่าเพิ่งฉีดน้ำเดี๋ยวรอการประเมินจากทางเจ้าที่ของปตทก่อนนะฮะ ทั้งหมดปฏิบัติ
รถน้ำ standby ได้เลยครับ
ครับ
ตอนนี้ทางผู้สั่งการจุดเกิดเหตุนะคะกับผู้ช่วยนะคะได้เดินทางมา เกิดเหตุแล้ว
เพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของแก๊สไป
ตอนนี้มีการรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บสองท่านนะคะ
ครับ
ตอนนี้ ผู้บาดเจ็บ
สมเด็จพระยุพราชค่ะ
เบอร์เบอร์กลางแต่ว่าแต่ว่าใครจะเป็น
น่าจะมีสิทธิ์ พี่รัฐรองผู้การก็เดี๋ยวสั่งการรถดับเพลิงมาให้มาต่อท้ายรถดับเพลิงของปตทเลยไปคอย
ไฟดับแล้ว แจ้งแล้วค่ะแจ้งแล้วค่ะ
วันไหน
ครับแจ้งรายงานสถานการณ์ครับเนื่องจากเพิ่มมีแนวโน้มลดลงต่อเนื่องการเปิดเต็มวาล์วได้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ของสถานี ขณะนี้ pressure ของสถานีอยู่ที่ แจ้งวาล์ว
ไอค่ะ
เชื้อเพลิงที่ไม่ใช่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
พอได้ไหม
ผมผมยังต้องปรับปรับปรุงทีมอีกเยอะเหมือนกันเนี่ยที่ดูหน้างาน
พี่โจไปไหนอ่ะ
เขาบอกให้ยกเลิกโดนแล้วเลย ได้ระบบ
โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เก็บไว้นะคะระวังรถนะ